สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกเหมือนเดิมเมื่อกี้เบิ่งข่าวตำรวจไซเบอร์ลงจับมาไม่ใช่ลงจับสิได้ข้อมูลแก๊งคอลเซ็นเตอร์รายใหม่ ครั้งนี้เห็นอยู่สระแก้วค่ะพี่น้อง อยู่สระแก้ว มานี่เฮ็ดจั่งไหนคือไปฮู้กะสืบจากสายอินเทอร์เน็ต อ่าสายอินเทอร์เน็ตที่บ้านร้างแห่งหนึ่งแล้วก็ได้ไปสืบสายสายอินเทอร์เน็ตเนี่ย อ่ามีหลายเส้นมีหลายช่อย เชื่อมลงไปใต้ดินมุดใต้ดินเลยพี่น้อง ข้ามไปประเทศเพื่อนบ้าน อ่าประเทศกัมพูชาเลย ยังตรวจสอบไปบ่ฮอดพุ่น เลยย้อนกลับมาคืน มีสามสายถูกตัด ก่อนหน้าตำรวจมาหนึ่งชั่วโมง อันนี้บ่ต้องเว้าก็ฮู้ว่าเกือบเป็นหนอนอ่า นายใหญ่อยู่เบื้องหลังใช่ไหมใครอยู่เบื้องหลังทำไมถึงรู้ข่าวเร็วจังเลยว่าตำรวจสิลง แล้วมาตัดก่อน หนึ่งชั่วโมง อ่าก็ต้องแสดงว่านายใหญ่คนนี้ หรือคนคนนี้ จะต้องรู้ข่าวมากกว่าหนึ่งชั่วโมง จึงได้เตรียมบอกคนของตัวเองแล้วก็ส่งต่องาน มาให้ชายสองคนตัดสายอินเทอร์เน็ต สามสาย อ่า แล้วคิดว่าตำรวจก็คงสิไล่ตามเส้นสาย ที่ยังคงเหลือ ว่าจะไปจดจดอยู่ตรงไหนคิดว่านะคิดว่า เสร็จแล้วตำรวจนี่ได้ย้อนกลับมาที่กรุงเทพ ย้อนกลับมาอยู่กรุงเทพเพื่อที่จะมา ตรวจเช็คต้นขั้ว ที่เป็นคนจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตที่เป็นคนจ่ายค่าเช่า อ่าพ่อย้อนกลับมาโอ้โหอยู่ดีกินดีเลยพี่น้อง ได้เงินเดือนเดือนละสามแสนบาทป๊าด นอนอยู่เฮือนซื่อๆได้โคตรคุ้มเลยพี่น้อง สิบอกว่าบ่ฮู้บ่เห็นคงเป็นไปบ่ได้แล้วทำมาสองปี เฮ็ดมาแล้วสองปี อ่าแล้วก็คนสั่ง คือคนคนเดียวกันกับที่สั่งให้ชายสองคนน่ะไปตัดสายอินเทอร์เน็ต เนี่ย แล้วคิดว่าตำรวจจะต้องตรวจสอบจากเงินที่โอนมาแน่นอน หวังว่าบ้านเฮาสิทลายและจับได้ไวที่สุด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเหมือนเป็นแก๊งเป็นก๊วนที่ค่อนข้างใหญ่และสายไวมาก ว่าแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเปลี่ยนเบอร์โทร มันเปลี่ยนรูปแบบมาแบบนั้นแบบนี้มาอยู่เรื่อยๆ มันเป็นเพราะอิหยังก็เป็นแบบนี้ ข้อมูลเรามันรู้ทุกอย่าง มันโทรมาโอ้โห ฮู้ชื่อจริง ฮู้วันเดือนปีเกิด รู้ทุกอย่าง บางทีรู้ดีกว่าเฮาอีก จำเก่งกว่าเฮาอีก อ่า บางทีมันก็ปฏิเสธบ่ได้ว่าจะหลงเชื่อบ่หลงเชื่อ ไอ้คลิกลิงก์บ่คลิกลิงก์ก็จักลิงก์ใดบ่ลิงก์ใด ซุมื้อนี้ปนเปกันไปหมดแล้ว สายลับโทรเข้าแปลกๆ บ่กล้าแม้กระทั่งตอบกลับ เนี่ย จริงๆมันต้องจริงจังตั้งนานแล้ว เพราะว่าพวกเนี้ยมันมานานแล้ว มันโกยเงินจากบ้านเฮานี่ไปกี่ล้าน กี่ร้อยล้าน กี่พันล้านแล้วพี่น้อง จับได้ยึดทรัพย์แล้วให้มันเฮ็ดงาน เฮ็ดงานในคุก เฮ็ดงานชดใช้หนี้ เฮ็ดงานแบบหัวบานเลย อย่าปล่อยให้มันอยู่ดีมีความสุข บ่ว่ามันสิเป็นคนต่างชาติ หรือมันสิเป็นคนประเทศของตัวเอง บ่ควรสิปล่อยมันแค่ลอยนวล บ่ควรสิปล่อยให้มันติดคุกแค่สองปีพี่น้อง หรือสิบปี ควรสิให้มันติดคุกตลอดชีวิต แล้วทำงานในคุก บ่ได้ติดแล้วไปนอนเว็น บ่ได้ติดแล้วไปกินข้าวฟรีในคุก ให้มันเฮ็ดงานชดใช้หนี้ เพิ่มโอที เพิ่มโอหยังให้มันเลย เฮ็ดคือคนที่เขาเดือดร้อนเงินจริงๆ แล่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ลางคนแทบบ่ได้หลับได้นอน ค้าขายของกว่าสิได้เงิน กว่าสิได้กำไรมา กว่าสิได้เก็บได้กำมาฝากไว้ในธนาคาร อยู่ๆพวกหมาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่มันโทรมากิ้งเดียว ชั่วโมงเดียว โอ้บ่ถึงชั่วโมง สองนาที ดูดเงินไปเกลี้ยงธนาคาร มันเฮ็ดให้หลายๆคนเขาจนมุมจนตรอก แม้กระทั่งคิดสั้นก็คงจะต้องมี เพราะว่ามันเป็นเงินก้อนเดียว เป็นเงินเกษียณ เป็นเงินสุดท้ายของเขา หรือแม้กระทั่งคนที่เขาประกอบธุรกิจประกอบกิจการ เมื่อเงินทุนเงินสนับสนุน มันละลายหายไป เงินที่สิมาต่อยอดต่อทุนกับธุรกิจมันก็ไม่มี การไปวิ่งหยิบยืมในแบบช่วงเวลากระชั้นชิด ไม่มีหนี้อันไหนหรอกนอกจากหนี้นอกระบบ แล้วมันก็กลายเป็นงัวพันหลัก มันเป็นอาชญากรที่ร้ายแรงที่สุด สำหรับตัวข่อย ข่อยบ่ฮู้ว่าสมควรสิสิเอามันไปเฮ็ดปลาแดกอิหยังพวกจั่งซี้ อันพวกโดนต้มไปเฮ็ดงานก็จักว่าถูกต้มอีหลีหรือว่า สมัครเข้าไป เพื่อที่อยากได้เงินเดือนสูงๆของเขา แล้วมาตั๋วมาต้มคนไทยนำกัน เออ ลางเทื่อมันต้องแยกหลายประเด็น เพราะว่ามันยังมีคนไทยที่หลุดเข้าไปเฮ็ดงานอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มีละครบทใหม่ๆเข้ามาหลอกลวงคนไทยในประเทศ แล้วการสืบค้นข้อมูลน่ะ ข้อมูลยอดเงินในบัญชีของเฮา ข้อมูลส่วนตัวของเฮามันหลุดไปหาเขาได้จั่งใด มันผ่านช่องทางใดไป บ่ต้องบอกก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเกลือส่วนไหนเป็นหนอน แล้วต้องไปดำเนินการขั้นเด็ดขาด เด็ดขาดยังไง คิดว่าคนที่บังคับใช้กฎหมายควรจะรู้ เนาะ โลกสวยก็ทนฟังบ่ได้ โลกบ่สวยใจร้ายคักพี่น้อง หันว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ใจร้ายคัก ใช้ชีวิตซุมื้อนี้ยากขึ้นกว่าเดิม ต้องคอยนองนางระแวง เอาเงินไว้เรือนก็ย้านโจรลัก เอาเงินใส่กระเป๋าไปนำก็ย้านโจรจี้ เอาเงินใส่ธนาคารก็ยังมาย้านแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีก ย้านเผลอไปคลิกลิงก์อิหยังสักอย่างหนึ่ง ย้านเผลอเลอไปอั่นกดอิหยังสักอย่างหนึ่ง ซุมื้อนี้บ่กล้าสิสมัครบ่กล้าสิเฮ็ดหยังแล้ว ย้านไปหมด ขี้ขึ้นสมองแล้วพี่น้องตอนนี้ แต่เงินมีอยู่สองบาท <laughs>